มาถึงเรื่องของคุณเต้ฮะอายุสามสิบสี่ปีบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณสิบปีแล้วตั้งชื่อเรื่องว่าที่บ้านผมไม่เหมือนใครนะครับถ้าเต้พร้อมแล้วสวัสดีครับเต้
ครับผมสวัสดีครับ
นัดนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เต้ฟังอยู่แถวไหน
ผมอยู่สระบุรีครับตอนนี้
สระบุรีฝนตกไหมครับ
ไม่ครับแค่ครึ้มนิดนึง
คลึ้มนิดนึงนะ
ครับผม
แล้วก็ฟังอยู่กับใครตอนนี้
ตอนนี้ผมฟังอยู่กับแฟนครับพอดีแฟน
ฟังอยู่กับแฟน
ครับผม
แล้วแล้วแฟนได้ฟังอยู่ด้วยป่ะ
ก็เขาไปทำธุระของเขาผมก็เอารถมาจอดไว้
อ่า โอเคถ้างั้นครับ
<laughs> ครับผม
นัดรบกวนเวลาของเต้นิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ผ่านมาสักประมาณสิบปีและเป็นบ้านของเราป่ะครับ
บ้านของเราเองครับ
โอ้โอเคตั้งชื่อเรื่องว่าที่บ้านผมไม่เหมือนใครถ้าพร้อมแล้วเต้ถ่ายทอดให้นัดฟังหน่อยให้แฟนรายการได้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผมได้ครับเรื่องมีอยู่ว่าคือผมเนี่ยกับพี่ชายนะพี่ชายเขาได้แฟนมาคนหนึ่งก็
อืม
หมู่บ้านใกล้ๆกันแต่อยู่บ้านนอกๆหน่อย
ครับ
เขาได้กันมาจากกรุงเทพแล้วก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็
อืม
มีมีหลานมีลูกมีลูกชายคนหนึ่ง
ครับ
แล้วผมเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายที่ต้องที่ต้องอยู่ในบ้านก็คือผู้ชายคนอื่นเขาก็ไปทำงานของเขา
อ๋อ ครับ
ครับก็เป็นเหมือนปกติ ผัวเมียทุกคู่อะครับก็คือแฟนออกไปทำงานแต่ผมเนี่ยก็คือต้องดูพ่อดูแม่คือในบ้านผมจะเป็นพี่สาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
ครับทีนี้พอหลานผมเนี่ยอายุประมาณหกเดือน
อือฮึ
มันเริ่มมีของแปลกๆเข้ามาในบ้านก็คือประมาณว่าเราเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้ว
อืม
คือหลานเนี่ยนอนอยู่ที่พื้น
ครับ
อุ้มดูที่พื้นแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย ผมกับพี่สะใภ้เนี่ยเห็นหลานเนี่ยคือไม่มีคนไปทำอะไรนะพี่แต่
อาๆ
มีคนเนี่ยดึงที่นอนของหลานผมเนี่ยเพื่อจะพยายามที่จะให้มันตกตกจากที่ห้องนั่งเล่นประมาณเนี่ยพี่
เดี๋ยวนะหมายความว่าเรานอนรวมกันอยู่ในห้องถูกไหมครับแล้วเราก็
ไม่ครับคือแยกแยกกันพี่เตวาหมายความว่าคือพี่สะใภ้เนี่ยอยู่คนเดียวกับพี่กับกับพี่สาวผม
อืม อา
แล้วก็ไม่มีคนเฝ้าคือเป็นคนออกท้องมาใหม่ๆนะพี่เนาะผมเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
คนเดียวในบ้านก็ต้องก็ต้องดูกัน ประมาณนี้
อะฮะแล้วหลานเนี่ยอายุหกขวบถูกไหมครับเหมือนกับ
ทีนี้ ไม่ไม่ครับหกเดือน
หกเดือน
หกเดือนพี่ครับผม
เหมือนกับมีใครพยายามที่จะดึงเบาะหลานเนี่ยให้ตกลงมา
ใช่ใช่ที่ห้องรับแขกอะพี่
อา ครับ
คือเหมือนมีคนพยายามที่ดึงแบบเลื่อนออกไปเลยนะพี่ประมาณสองคืบเนี่ยครับ
อืม
คือมันเป็นอะไรที่มันแปลกมากผมก็ที่แปลกใจคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้ก็เอาไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง
อ้อ
ครับก็เลย ก็เลยแบบพ่อกับแม่เนี่ย ก็เลยไปถาม ไปถามกับแฟนว่าเออที่บ้านเป็นอะไรกันไหมอะไรไหมก็ไปถามดู
ครับ
ก็มาได้คำตอบทีหลังก็คือ พี่สะใภ้ผมเนี่ย เป็นลูกสาวคนสุดท้องของในครอบครัวในตระกูลของเขาเนี่ย
อืม
คือ คุณย่าของทวดเขาเลยเขาเนี่ยเป็นเป็นภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าปอบเชื้อปอบปอบที่เชื้ออะไรประมาณนี้พี่
ปอบเชื้อ
ใช่ครับเป็นปอบ
อาอา ครับ
ครับ มันทำให้ผมตกใจกันมากคือเอ้าแล้วตั้งแต่แบบก่อนที่จะได้กันเราก็ไม่ได้ไปสืบถามเล่าราวว่าเป็นแบบไหนก็เลยอยู่ด้วยกันเลยประมาณนี้นะพี่
อืม ครับ
ครับทีนี้ก็ หลังๆมาเนี่ยเริ่มหนักขึ้น
อืม
หนักขึ้นคือ คือแบบพี่สะใภ้อยู่ในห้องเนี่ย แกทำตัวแปลกๆโดยที่แกไม่รู้ตัวของแกเองบางทีแกออกมานอกบ้านโดยที่พวกผมเห็น
อืม
เห็นออกไปเล้าไก่บ้าง
ครับ
แล้วก็กินอะไรแปลกๆบ้างโดยที่แกไม่รู้ตัวของแกเอง
กินอะไรแปลก
มันทำ
ๆอย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นคือประมาณอย่าง เนื้อดิบที่พี่สาวพี่สะใภ้ผมเขาไม่เคยกินไงพี่
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเนื้อดิบเนื้ออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ครับผมก็ไม่ค่อยมีความความเชื่อแบบเรื่องแบบเนี้ยประจำอยู่แล้วผมก็ไม่ไม่เชื่อพี่
อ้อ ครับ
ทีนี้สิ่งที่ทำให้ผมเชื่อคือวันที่ผมไปหาพระ คือเห็นบ่อยแล้วเริ่มเห็นแบบแปลกๆเนี่ยก็ไปหาพระพระเขาก็พระท่านก็แนะนำมาให้ว่า
อืม
ให้ให้เราเวลาที่เราจะทำกับข้าวกินไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงไม่ต้องทำแต่ตอนเย็นเนี่ย
ครับ
ให้เรียก ให้ทำแบบกับข้าวสมมติเราซื้อหมูมาสองโลเนี่ยเราแบ่งกันเลยครึ่งโลเนี่ย
อาๆ ครับ
เอาไปให้เขาให้เขากินก่อนแล้วก็เราที่เหลือละเรามาทำกับข้าวให้เรากิน
อืม
ด้วยความที่เราแบบไม่รู้ว่าทำแบบไหนคือไม่อยากให้เขามากวนบ้านเราเราก็
ครับ
คือเอาไปทำกับข้าวแล้วก็ไปทิ้งไว้หลังบ้านแล้วผมเนี่ยเป็นคนเอาใส่จานใส่ชามแล้วก็ไปจุดธูปให้แล้วก็
อา ครับ
พี่สาวผมเนี่ยก็บอกว่าห้ามหันหลังไปดู
อา ๆ
ผมก็ เอากับข้าวเนี่ยวางไว้แล้วก็ หันหลังกลับมาเลยแล้วก็เดินเข้าบ้านกับพี่สาวกันหมดทุกคน
ครับ
แล้วคืนนั้นที่ทำให้ผมแปลกใจที่ผมแบบแทบช็อกมากเนี่ยคือ คือผมนอน พี่สาวก็นอนในห้องกันปกติธรรมดา
อืม
ส่วนผมเนี่ยนอนข้างข้างหน้าต่าง
ครับ
ครับแล้วก็ นอนไม่นานอ่ะพี่ประมาณสี่ทุ่มกว่า
อืม
ก็จะมีคนเนี่ยมาเคาะตรงหน้าต่างที่ผมนอนเนี่ย
อา
เบาๆดังก๊อกก๊อกเนี่ยสองที
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าพี่ชายผมสองคนที่อยู่ข้างนอกที่ว่าวิ่งรถกันอยู่เนี่ยเขาจะมาหรือเปล่าก็เลยโทรถามดู
ครับ
ว่าเอ้ยมากันไหมเขาบอกเขาไม่ได้มาเขาอยู่ชลบุรีกัน
อืม อืม
ไอ้ผมก็เริ่มแปลกใจคือแถวบ้านก็จะมีโจรขโมยเยอะแยะ มันก็ต้องระวังเนาะพี่เนาะผมก็เลย
ครับ
แปลกใจที่ตกใจมากกว่านั้นคือหน้าบ้านผมเนี่ยจะเป็นบล็อก บล็อกแก้ว
อ้อ
ก็ไปเห็นขาเหมือนขาคนเนี่ยที่วิ่งข้ามกลับไปกลับมาผมก็ตกใจว่า ขโมยแน่
อืมๆ
โจรแน่ประมาณเนี่ยพี่
ครับ
ผมก็รีบบอกพี่สะใภ้กับพี่สาวสองคนเนี่ยดับไฟในบ้าน
อา
ดับไฟในบ้านให้หมดแล้วก็เปิดไฟนอกบ้านเลย
ครับ
ผมก็เปิดไฟนอกบ้านปุ๊บ ผมก็ไปเปิดผ้าม่านแบบแง้มดูทีละนิดนะพี่
อืมอือ ๆ ๆ
นอกบ้าน เริ่มจากข้างบ้านก่อนนะคือไม่มีอะไรไม่เห็นคน
ครับ อา
แต่พอไปหลังบ้านที่ผมเอากับข้าวไปทิ้งไว้เนี่ย
อา
ผมไม่ได้ว่าคิดเป็นเป็นอื่นไกลคือผมคิดเป็นโจรมากกว่าคือแบบเขาจะมาขโมยของบ้านเราไหมอะไรไหมประมาณเนี้ยพี่
ครับ เออ
บ้านเรามีเด็กผู้หญิงด้วยอะไรด้วย
ครับ
ผมก็เลยค่อยๆมองไปตรงช่องของบล็อกบล็อกหลังบ้านนะพี่
อือ ๆ
ค่อยๆมองไปมองไปก็ไม่เห็นอะไรนะพี่แต่จังหวะนั้นที่ผมหันไปมองที่หลังบ้านเนี่ย
ครับ
ผมไปเห็นผู้ชายสี่คน
ผู้ชายสี่คน
สี่คนเนี่ยใช่ครับแต่มองดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยคือ
อา ครับ
เขาไปกินของเซ่นไหว้ที่ที่ที่ผม ไปวางไว้อะพี่
อา
ที่เขาว่าต้องให้เรียกเอาแล้วก็เอาไปไว้ให้แบบให้เขามากินเขาจะไม่มากวนบ้านผมประมาณนี้ที่พระท่านแนะนำไว้พี่
ครับ ครับ
คือผมมองเข้าไปเนี่ยเขานั่งกินพวกเนื้อดิบที่เราวางไว้ในจาน
เหรอ?
สี่ห้าคนเนี่ย
อืม
เยอะแยะแบบมันไม่ใช่คนเนี่ยพี่ พอเห็นแบบนั้นผมก็ช็อกทำอะไรไม่ถูกเลยผมก็บอกคือมันเสื้อผ้าเขาก็ใส่แค่กางเกงตัวเดียวสีแดงบางคนก็ใส่สีดำแล้วก็ขาดลงดิ่งอะพี่
ครับ อ้อ
ผมแบบ คือมือชาแขนชาขนเนี่ยลุกไปหมดเลยผมก็เลยแบบ
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็เดินไปบอกพี่สาว เดินไปบอกพี่สาวปุ๊บ พี่สาวก็ไม่รู้จะทำอะไรกันดีเนาะพี่ก็เลยตกใจก็เลย เอาพระเนี่ยที่อยู่ในห้องพระของพ่อเนี่ย
อืม
มาคล้องคอกันหมดทุกคน
ครับ
คล้องคอกันหมดทุกคนปุ๊บ ก็รอจนถึงเช้า รอจนถึงเช้าผมก็เลยตัดสินใจไปหาพระองค์หนึ่งที่ที่ที่เรารู้จักกัน
ครับ
ท่านก็แนะนำให้ไปหาหลวงพ่อที่อยู่นครราชสีมาพระองค์หนึ่งก็แล้วกัน
อ้อ อืม ครับ
ก็คือว่าบ้านผมเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็พี่ชายไปพี่สะใภ้ไปให้เขาดูให้อะไรให้เนี่ยครับพี่
อือฮึ ๆ
แล้วพระองค์นี้เขาก็เลยผมก็เลย ทำไงก็ได้ที่หลวงพ่อแกแนะนำมาผมไม่ต้องการให้ครอบครัวผมมีแบบ เรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นมาหรือว่าจะมีอะไรที่มันแปลกๆแบบเนี้ยคือมันมันเยอะแยะมากมายที่เราแบบเจอกันมามากมายแล้วก็เลยให้พี่พี่พี่สะใภ้ผมเนี่ยเข้าไปหาท่าน
ครับ อ้อ
ท่านเองก็บอกกลับมาว่าต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปเรียกกิน ไม่ต้องไปเรียกกินไม่ต้องทำอะไรคือยิ่งเรียกกินถ้าวันไหนเลี้ยงเขาดีเขาก็
อืม เขาก็จะมา
เขาใช่ครับเขาจะมา
เหมือนเหมือนกับเหมือน
แล้วถ้าวันไหน
เหมือนกับเป็น เป็นกิจวัตรของเขาว่า ตรงเนี้ยมีคนเลี้ยงเขา
ใช่
เขาก็จะมาอยู่ตลอดเวลา
ใช่พี่ใช่ครับ
อา
แล้วถ้าวันไหนถ้าโยมเลี้ยงเขาไม่ดีเขาก็จะมากวนคนในบ้าน
โอ้โฮ
แล้วผมก็ถามว่า หลวงพ่อครับเนี่ย ผมจะมีทางแก้วิธีไหนที่
อ้อ
ที่เพื่อนผมแนะนำมาคือมีวิธีอุดวิธีตัดเชื้อชาติพี่น้องออกไปจากที่สะใภ้ได้ได้
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกผมมาว่า ถ้าไม่เก่งอะผมจริงแล้วพระไม่เก่งจริงแล้วก็ทำเนี่ยทำองค์เดียวไม่ได้ต้องเก่งจริงที่จะทำได้ ถ้าทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ดี
อ้อ
มันจะยิ่งเดือดร้อนหนักกว่าเก่าตรงที่ว่าถ้าเขาแตกแบบแตก หมู่แตกพวกเขาเขาจะมากวนบ้านเธอหนักกว่านี้อีกเลือกเอาจะเอาแบบไหน
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยไม่รู้จะทำแบบไหนพี่ผมก็เลย เอาเอาขั้นตอนแรกแบบที่หลวงพ่อบอกก่อนดีกว่าแกก็บอกผมว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเลี้ยงอย่าไปพูดถึงเขาแล้วก็อย่าไปลบหลู่เขา
ครับ
เขาอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเราไม่ต้องเลี้ยง
ทางใครทางมัน
ใช่ครับผม
อืม
แล้วกลับมาบ้าน กลับมาบ้านเนี่ย แม่ผมก็นอนในห้องพี่สาวก็อยู่กันปกติธรรมดา
ครับ
ตัดสินใจว่าวันนี้เราไม่เลี้ยงเราไม่เอาอะไรให้เขาละ
เออเออเออ
ก็อยู่ทำตัวเป็นปกติธรรมดาอาบน้ำเข้านอนกันธรรมดา
ครับ เอ้ย
สักประมาณ
อะไรอะตกใจ อะไร
สักประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> รถเขาบีบแต่ที่
แป๊บหนึ่ง อะไรนะ
รถเขาบีบแต่ครับ
รถบีบแตรนะโอ้โห
ใช่ครับ
เมื่อกี้เกือบมีอะไรออกอากาศแล้ว โอเคโอเคโอเค
<laughs>
เชิญต่อครับเชิญต่อครับ
ครับผม แล้วทีนี้ก็คือ ผมก็ก็คือไม่รู้จะทำแบบไหนแล้วพี่ก็คือเอาตามที่เขาว่า
อืม
ที่หลวงพ่อท่านบอกว่าอย่าไปเลี้ยงอย่าไปอะไรก็เอาตามแบบนี้แหละ
ครับ
ผมทีนี้ผมก็ ทำตัวตามปกติทุกอย่าง ประมาณตีสอง ตีสองแม่ผมเนี่ยแกนอนในห้องนอนในห้องปุ๊บ
อ๋อ
อยู่ๆแม่ผมเนี่ยร้องมันลั่นลั่นบ้านเลยพี่
ครับ
คือแกร้องมาคำหนึ่งว่า ใครก็ได้ช่วยทีแม่ไม่อยากอยู่แล้วแกว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
ผมก็วิ่งเข้าไปมีผมมีพี่สะใภ้พี่สาวพี่สาวสองคน
ครับ
แล้วก็พ่อคนแก่หนึ่งคน ผมเนี่ยวิ่งเข้าไปเลยพี่ วิ่งเข้าไปแม่ผมก็เอามือบีบคอตัวเอง
หุย
แม่ผมเนี่ยเอามือบีบคอตัวเองแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
กูไม่อยากอยู่แล้วอยากตายให้กูตายเลยอย่าให้กูอยู่แบบนี้เลยคือ
เหรอ
ผมต้องเอามือกับมือกับของผมเทียบพี่สาวเนี่ยไปดึงมือแม่ผมเนี่ยออกจากคอแม่ผม
ครับ ครับ
ผมก็บอกแม่แม่นี่ผมนะ มีสติแล้วก็ตั้งตั้งสติดีๆอย่าอย่าคิดอะไรมากอย่าคิดอะไรมากตั้งดีๆนี่ผมนี่ผมเต้นะมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ
มีพ่อก็มาอะไรก็มาคือแกแบบเต้ช่วยแม่หน่อยมันเป็นหมามันจะมากัดคอแม่แล้วก็แม่ไม่อยากอยู่แล้วเอาให้แม่ตายหน่อยนะแม่แม่ไม่อยากอยู่ในโลกแบบนี้แกพูดมาผมก็ไม่รู้แบบ
อืม ครับ
ทำอะไรไม่ถูกกับพี่จังหวะนั้นก็คือดึงดึงมือแม่ออกจากคอเจ้าของก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
พอเอาของเอามือออกจากคอแม่เสร็จปุ๊บ แม่ผมเนี่ยแกก็สั่นตัวสั่นร้องแล้วแกก็ร้องไห้แกบอกว่ามันมาแล้วเต้มันมาแล้วผมก็บอกว่าไหนมันมาจากไหนแม่ท
อ๋อ อ๋
ี
อ
นี้แม่ผมว่าเนี่ย มันแฝงมามันอยู่บนแผ่นฝ้าบ้านของเรา
เหรอ
คือผมมองขึ้นไปบนแผ่นแผ่นฝ้าบ้านผมเนี่ยมันก็เป็นบ้านธรรมดาปกติพี่
เออเออเออครับ
มันไม่มีอะไรแล้ว พ่อผมเนี่ยแกก็บอกว่าไหนให้มันมามันมาดิถ้าเกิดมันมาได้จะฟันให้ตัวขาดเลยพ่อผมก็วิ่งไปเอามีดทั้งมีดทั้งปืนแกก็เอามาเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้บ้านผมแบบ แบบหดหู่ใจมากเลยคือพี่สาวก็ต้องมานอนล้อมวงแม่คนเดียวไว้ แม่ผมบอกเนี่ยมันจะมามันจะข้ามพ่อมึงมาแล้วเนี่ย
อา
พวกผมก็ไม่รู้มันจะข้ามไหนใครจะข้ามมาแม่พ่อผมก็บอกเอาผ้ามาห้อยทุกคนแล้วก็ไหนแม่มึงถ้าเกิดมันจะข้ามมาตรงไหนแล้วข้าจะฟันมันเองแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม อืม
คือเราไม่รู้เราสู้อยู่กับอะไรอ่ะพี่
ครับสิ่งที่มองไม่เห็น
เรามอง
อืม
ใช่เรามองไม่เห็นแล้วแบบ
ครับ
ทำไปด้วยขนเราก็ลุกไปด้วย
อ้อ
คือพยายามพูดขู่ขู่สติขู่อารมณ์ให้เรามีสติให้เรากล้าให้เราสู้กับมันเนี่ย
ครับ
แต่เราไม่รู้เราสู้กับอะไรก็แค่นั้นเองผมก็แบบ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง จบจนเวลาไปถึงประมาณตีสามเนี่ย
ครับ
ผมก็ค่อยๆกอดแม่แล้วก็กอดแม่ไปแล้วก็แม่บอกว่าเต้กอดมือแม่แน่นๆผมก็กอดเพราะว่าแม่หลับตาจะไปคิดอะไรมาก
อา
เนี่ยลูกทุกคนน่ะนอนเฝ้าแม่หมดทุกคนพ่อก็มี มีมีดมีพระเราทำดีเราไม่ได้ทำอะไรใครแล้วก็พี่สะใภ้ผมเนี่ยแกก็ร้องไห้เนาะแกบอกว่าแม่เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เราไม่ได้ทำอะไรใครก็
ครับ ครับ
เราก็ว่ากันไม่ได้เนาะพี่ของนี้ถึงเขาจะเป็นเชื้อมาจากไหนแล้วก็เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แต่เราไม่ได้ไปพาดพิงถึงเขาประมาณเนี้ยพี่
อา ครับ
พอผม พ่อผมก็หลับพี่สาวผมก็หลับ
อา
ผมเนี่ยยังไม่หลับเพราะว่าอะไรคือผม หนึ่งเลยอ่ะผมตกใจแล้วผมคิดสมองผมคิดตลอดเวลา ไอ้ขนมันก็ลุก กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็
ครับ
ผมก็มองมองแผ่นฝ้าฝ้าเพดานบ้านผมที่แม่ผมว่ามันแฝงมาเนี่ย
อา อา
ผมก็อยากรู้เป็นตัวแบบไหน
ๆครับ
มายังไง
ครับ
แต่ไม่เห็นอะไรผมก็เลยแบบ ไม่รู้ไม่รู้จังหวะนั้นผมคิดอะไรนะผมก็ได้แต่สวดบทแผ่เมตตาแล้วก็ท่องพาหุง
เออ อา
พาหุงที่ผมที่ผมสวดได้อะพี่
ครับ
ครับ สวดไปสวดมาเนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงเนี่ยหัวเราะ หัวเราะในหูผม แต่ที่ผมสะกิดพี่สาวเนี่ยคือถ้าเสียงหัวเราะดังขนาดเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องได้ยินหมดทุกคนนะต้องลุกกันบ้างแหละ
ถูก อืม
แต่เนี่ยมันได้ยินแค่ผม ผมก็ หนึ่งเลยตกใจแล้วตกใจแล้วแต่ไม่พูดก็เลยท่องต่อไป ทีนี้จังหวะที่ผมจะท่องนะโมสามจบเนี่ย
ครับ
พอเราท่องนะโมปุ๊บเขาเนี่ยท่องก่อนเราเลย ผู้หญิงคนที่ผมได้ยินเสียงเนี่ยพี่ผมท่องนะโมแบบ
เหรอ
บทเนี่ยพระผมต้องนำด้วยนะโมสามจบนะพี่เนาะ
เออๆ
ผมพูดนะโมตัสสะภะคะวะโตปุ๊บเขาพูดต่อเลย พูดก่อนเราทุกคำด้วยพี่
เหรออุ๊ยขนลุกเออ
ท่องก่อนผมทุกคำเลยแล้วทีนี้ผมก็
ครับ
คือ มันถ้ามันเราเสียนะพี่เนาะคือเราจะพูดคำนี้ปุ๊บเขาก็พูดได้ก่อน พอผมไม่ท่องแล้วเสียงเขาหัวเราะออกมาเขาบอกว่าจะท่องบทไหนอีกทีนี้เขาว่าอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
ผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกผมก็เลยแบบ พระก็อยู่ในคอพระก็อยู่ในคอก็เลยปลุกพ่อ ปลุกพ่อขึ้นมาพ่อแกบอกว่าเป็นไรเต้ อ๋อไม่มีอะไรพ่อไม่มีเครื่องคุยปลุกพ่อขึ้นมา
อา
ทีนี้ พอตอนเช้าเนี่ยพวกผมก็เลย สว่างขึ้นมาปุ๊บ ก็เอาแม่ไปวัด ไปรดน้ำมนต์แล้วก็ไปเรียกขวัญเรียกอะไรกลับมาบ้านคืนอะไรคืนครับผม
ครับ
สิ่งที่ผมเจอตรงนั้นปุ๊บ ผม มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
อืม
ผมก็ไปเล่าให้เพื่อนผู้หญิงคนนี้ฟังเขาก็บอกเต้
ครับ
เดี๋ยวนายหาแม่มานะมาแล้วก็ เรามีอาจารย์อยู่ที่กัมพูชาที่อำเภอช่องจอมเราเราพาเข้าไปเขาก็ว่าเงี้ยพี่
อา อา ครับ
ผมก็ได้ ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย พาเข้าไปในที่ช่องจอมไปหาอาจารย์เขมรเขา
ครับ
เขาก็ เอาพวกผมไปเนี่ยไปทำพิธี เกี่ยวกับ
อ้อ
เขาเรียกภาษาอีสานก็คือปุดแล้วก็เอาพี่สะใภ้ผมไป ไปคล้องได้ทำพิธีตัด ตัดญาติโกโหติกาอะไรของเขาประมาณเนี่ยพี่
ครับ
แล้วก็วันที่ตัดเนี่ยก็คือ จากไก่ที่เขาให้พวกผมเนี่ยเตรียมไปจากที่บ้าน
อ้อ
เอาไปให้เขาซึ่งอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วก็ไก่ตัวเนี้ยมัดขามัดขานะพี่ไม่ให้ไปไหน
ครับ
นอนอยู่ตรงปลายเท้าของของพี่สะใภ้ผมเนี่ย
อ้อ
แล้วพี่สะใภ้ผมเนี่ยมันจะมีหุ่นหุ่นรูปปั้นตัวหนึ่งเป็นคนแก่
ครับ ครับ
แล้วก็พี่สะใภ้ผมก็เหมือนคนจะแต่งงานกันในประมาณเนี้ยพี่มัดได้
อืม อืม
มัดได้ก็หากันทีนี้ก็ท่องเขาก็ท่องนานพอสมควรนะพี่
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เอาได้เอามีดเนี่ยมาปัดได้
อืม
คือทำพิธีตัดญาติโกโหติกาเพื่อไม่ให้แบบทางนู้นมากวนแบบเพราะพี่สะใภ้ผมเขาเป็นลูกสาวคนคนเล็ก
ครับ อ้อ
เขาจะมาหาทางนี้ประจำนะพี่
ครับ
พอมีดเนี่ยไปตัดได้ปุ๊บ ไก่ตัวนั้นเนี่ยอยู่เฉยปุ๊บมันดิ้นทีมันชัก
เหรอ?
ชักแบบดิ้นเลยอ่ะดิ้นแล้วก็มีเลือดออกปากออกอะไรออกมาผมก็เลยแปลกใจว่า ไม่เห็นมีคนไปทำอะไรไก่ทำไมไก่ถึงค่อยเป็นแบบนั้น
เออ
ดิ้นแบบ จากไก่ดีๆที่นอนที่แข็งแรงมาจากบ้านเราไม่ได้เป็นอะไรนะพี่มัดขาไว้เฉยๆ
ครับ อ้อ
พอเห็นแบบนั้นปุ๊บไก่เนี่ยดิ้นดิ้นชักชักชักไปแล้วก็เลือดออกปากออกอะไรมันก็ตาย
เหรอครับ?
พอตายปุ๊บผมก็กลับมาบ้านกันเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรมาบ้านผิดปกติอีกนะเจก็คือ
เออ
จะมีขี้ผึ้งให้มาทาที่ฝ่ามือ
อืม
ฝ่าเท้าประมาณเนี่ยพี่
เออ เออ
จนถึง เนี่ยประมาณสิบปีประมาณสิบปีแล้วพวกผมก็ยังอยู่ร่วมกันแบบเนี้ยแต่ถามว่า มีบ้างไหมก็ นานๆนานมากถึงจะมีเว้นแต่ว่าคนที่คนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมานอนพักที่บ้านเนี่ยจะเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็
อืม เหรอครับ?
จะพบเจอแบบเนี้ยพี่ผมก็เลยแบบ มันนานจริงๆผมผมตัดสินใจเล่าเรื่องเนี้ยเพราะว่าอะไรผมผมคิดว่ามัน
โอ้โฮ
มันไม่น่ากลัวหรอกแต่ถามว่าผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมน่ากลัว
เขา จผม
แล้วผม
อืม เชิญครับ
<laughs> ผมคิดว่าเขา เขาพูดกันมาอีกคำหนึ่งว่าทุกครั้ง ที่เราพูดถึงเรื่องเขาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราพูดถึงเขา
อ้าว แล้วมาเล่าอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าบ้านเพราะผมคิดว่าผมก็นี่มันสิบปีแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะเงียบเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
เหรอ
ทุกครั้งที่ผมพูดกันเนี่ยทุกครั้งที่อาจารย์ที่ทางกัมพูชาพูดมาว่า อย่าพูด อย่าพูดถึงเขา ถ้าพูดถึงเขาพูดว่าอะไรเขาก็จ้างเขารู้ว่าเราพูดถึงเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะคุยแล้วก็เขาจะมาบ้านเราอีก
เอางานเข้าแล้ว
แต่ถามว่าผมว่าจะถามว่าผมลองไหมเนี่ยพี่พี่นะผมลองนะ
อืม
ลองดูแต่ถามว่าไม่มีก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็มีนานๆทีที่ว่าผมได้เห็นได้เห็นบ้างธรรมดาแต่ถามว่าผมตกใจไหมผม
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง เหรอ อ๋อ
ผมคิดว่ามันนานแล้ว
อืมคิดในแง่ดีคิดในแง่ดีเขาอาจจะไปแล้วก็ได้
ก็ ใช่ครับผมคิดแบบนั้นดีกว่าเพราะว่ามันก็ผ่านมาจนจนหลานผม
เนอะ คิดในแง่ดี สิบปีละอืม
ใช่ครับสิบปีแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละประมาณเนี้ยพี่
ครับ เต้เต้ครับผมมีเรื่องจะถามครับเอ่อเมื่อตอนที่เต้เริ่มเล่าเรื่องนี้เนี่ยเต้บอกว่าเป็นปอบเชื้อ
ครับ ใช่ครับ
นะแล้วผมก็ไปหาข้อมูลครับเต้คุณผู้ฟังนะปอบเชื้อเนี่ยเขาบอกว่าหาก หากในครอบครัวใดที่มีพ่อแม่เป็นผีปอบเมื่อตายไปลูกหลานจะต้องสืบทอดเชื้อสายการเป็นผีปอบต่อไปด้วยหรือในอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็อาจเป็นการสืบทอดทางพันธุกรรมที่ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามก็ต้องรับสืบทอดต่อกันไปจนไม่มีวันจบสิ้นแล้วเต้คิดว่าคนในครอบครัวเต้อะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครเป็นปอบอะ
ผมคิดว่าพี่สะใภ้คือทุกวันนี้พวกผมก็ทำใจนะคือพี่สะใภ้ก็ร้องไห้ทุกวัน ผมลืมบอกพี่ไปว่าที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ แม่ยายของของของพี่ชายผมเนี่ยเขาเสีย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีเหตุการณ์ปกติในแบบไม่ปกติในบ้านเนี่ยพี่
อ๋อ
อยู่ๆปุ๊บผมเคยเห็นพี่สะใภ้ผมผมเปิดนอน นอนในห้องนะพี่เนาะแล้วก็เปิดประตูไว้ พี่สะใภ้ผมเนี่ยเดินไปแล้วก็เดินมาพอรอบที่สามเนี่ยเดินเข้ามาหาผมเป็นผู้หญิงแก่ผมยาวลากพื้นสีขาวแล้วผมก็ตกใจตื่นขึ้นมาปุ๊บเอ้านี่เราฝันหรือว่าอะไรแต่ผมร้องสุดเสียงเลยนะพี่แล้วก็พ่อกับแม่ผมก็มาเขย่าตัวว่าเต้เป็นไรลูกเป็นไรผมก็บอก
เหรอ เฮ้ย เออ
พี่เขาผมยาวถึงพื้นทีนี้ผมคิดว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะแม่ก็เลยนี่แหละพี่ผมนึกก็บอกว่า พอแม่เขาเสียปุ๊บ บ้านผมเนี่ยมีอะไรแปลกๆทันที
อ๋อแม่คือหมายความว่าแม่ของพี่สะใภ้ถูกไหม
มี ใช่ครับคือท่านเสียพอท่านเสียปุ๊บพวกผมก็พากันไปที่หมู่บ้านเขาแล้วก็ไปถาม
อ๋อ อืม ครับ
ไปถามปุ๊บจึงค่อยรู้ความจริงว่า ย่าเขาอะย่าเขาน่ะเป็นเป็นปอบเชื้อ
ปอบเชื้อแล้วก็สืบทอดมาถึงพี่สะใภ้
แล้วก็มาอยู่ใช่ใช่ครับมาอยู่กับแม่ของพี่สะใภ้ก่อน
อ่า
แล้วพี่สะใภ้ผมเนี่ยเป็นคนเล็กเป็นคนสุดท้อง
โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับอ่าเต้ที่เต้บอกว่าเมื่อกี้พี่สะใภ้เขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นถูกไหม
ใช่ครับเขารู้ตัว
แล้วเขา
คือบ้านผมเนี่ยพี่ คือใครใครอะไรก็ช่างที่ที่ที่ประมาณว่าทำให้พี่สะใภ้แบบโมโหนิดนึงเนาะประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
อย่างคนที่อยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยเขาจะรู้หมดทุกคนเลยถามว่าผมอายไหมผมผมก็อายนะ
ครับ
แต่ว่าคือมันทำไงได้พี่คือพี่สะใภ้ผมเนี่ยแบบแกไม่พอใจใครที่แบบไปว่าแกอะไรแกเนี่ย ตอนกลางคืนสมมุติชื่อคนหนึ่งแล้วกันนี่เป็นเหตุการณ์จริงนะครับที่ว่าว่าพี่หนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
พี่เขาอะนอนนอนอยู่พักผ่อนในบ้านแต่แกมีปากเสียงกับพี่สะใภ้ผม
ครับ
ประมาณเที่ยงคืน
อืม
จนเช้าเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่าเต้ พี่สะใภ้เธอ ไปเล่นงานฉันอยู่ที่บ้าน
เหรอ
บอกเอ้า ไปเล่นงานแบบไหนที่ เป็นหมาเป็นหมาดำตัวใหญ่เดินเข้ามาในบ้านแต่หน้าเป็นพี่สะใภ้ของผม
โอ้
ไม่ใช่ครอบครัวแรกนะพี่สามสี่ห้าหกคือรอบๆแถวบ้านที่ผม ปลูกบ้านกันอยู่เนี่ย เขารู้หมดทุกคน
อ๋อ